สวัสดีครับ โอเล่โอเคบายโคเรียชาแนล มาชมตอน2ตอนครับผม EP 2ครับ มาชมมรดกโลก เกาหลี สถานที่สวยงามมากครับผม มรดกโลกเกาหลี อันนี้ ได้ติดตั้ง ขึ้นเป็นมรดกโลกของเกาหลีนะครับ จุดนี้ เป็นวังเก่า เป็นเมืองเก่า ของเกาหลีครับผม ที่ขึ้น เป็นมรดกโลก นี้เก่าแก่ ยาวนานมากครับผม ศาลาหลังนี้ก็เป็นหลังที่2นะครับ ก็ยังเหลืออีก2หลังครับผม เดี๋ยวชมไปเกาหลีเรื่อยๆครับผม แต่ก่อนที่เห็น ได้ฉายให้ดูครับผม จะหลังนี้ก็จะประกอบพิธีครับผม ทุกหลังนะครับ ประกอบพิธีทุกหลังเลยครับผม จะมี โต๊ะบูชาพวกเครื่องไหว้ มีเยอะแยะครับผม แต่เป็น โต๊ะเครื่องบูชาก็ยังอยู่ครับ แต่ เป็นถ้วยชาม ยังไม่เหลือครับ เหลือแต่เป็นภาพให้ดูอย่างนี้ครับผม แต่เครื่อง โต๊ะบูชาก็ยังอยู่ครับ ยังอยู่ที่เดิม ยังเหลือ นี่ไงครับ เนี่ยเครื่องโต๊ะบูชา ยังหลงเหลือสวยงามเหมือนเดิมครับ แต่เครื่องถ้วยชามอะไรเนี่ยไม่มีแล้วครับผม มีแต่ภาพให้ดูเฉยๆครับ
국가에서 관리를 하는 거야. 이제 개인이 못해.
ดูครับ ดูวิวบรรยากาศสวยงามครับผม
집안도 다 망가졌는데 누가 그 역사에 유물이 남은 터를 잘 잡았어.
เขารักษาหญ้าไว้สวยงามมากครับผม
뒤로
สุดยอดสมกับมรดกโลกครับ วิวสวยงามจริงครับผม ถ้าแดดไม่ร้อนเนี่ยโอ้โห จะเดินชมสวยงามมากครับ ดูครับ สองแม่ลูก แดดร้อนจัดครับผม แล้วก็รองเท้า กัดส้นด้วย
이 정도로 옛날에는 왜 그럴 수밖에 없냐면은
เนี่ยครับ
한 집안이 이렇게 큰 게 가문의 영광이거든.
ไม้แกะสลักครับผม สวยงามมากครับผม
그걸 관리하기에 다 부가 있었단 말이야.
ไม้เป็นต้น ทั้งลำเลยครับผม
그러니까 가능한데 지금은
เขาใช้เป็น
국가에서
ทั้งลำเลยครับ มาทำมาแกะสลัก
정순왕비 뭐
นี่ก็เป็นชื่อของกษัตริย์ตั้งแต่ก่อนนะครับ
조선.
สลักไว้บนหิน ที่เป็นเห็นศาลาเป็นหินแกะสลักอย่างนี้เป็นชื่อของกษัตริย์แต่ก่อนนะครับผม ที่ถูกจารึกไว้ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ ดูครับผม ไปครับ เดินชมกันไปต่อครับผม เดินชมบรรยากาศ ต้นไม้ร่มรื่น ไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็มีเสียงธรรมชาติ น้ำไหลครับผม ไม่ใช่น้ำตกนะครับน้ำไหล ไหลในลำธาร ก็เป็นอีกธรรมชาติหนึ่งครับผม เที่ยวชมธรรมชาติไปด้วยครับ ร่มรื่นดีมาก จัดว่าสวยสุดยอดเลย ร่มรื่นดีมาก ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ชมนกน้อยไปด้วยครับผมนกน้อย เขามาหากินหนอนตามต้นไม้ครับผม นกอะไรไม่รู้ นกตัวน้อย เขากำลังหากินหนอนนี่ครับผม หากินหนอนหากินแมลงครับผม เขาไม่กลัวคนครับผมผมถ่ายเข้าไปใกล้ๆเองนะครับผมยืนอยู่ตรงข้างต้นเลยครับ แต่เขาไม่ยอมไปไหนครับผมเขาก็หากินของเขาเฉยเลย เชื่องมากน่ารักมากๆครับผม นกตัวน้อย ครับชมธรรมชาติชมนกชมหนูไปด้วยครับผม เอาบรรยากาศ ร่มรื่น ต่อครับผม มาถึงหลังที่3นะครับผม หลังที่3ก็ จะแตกต่างกันแค่ทางเดินครับผม ถ้าเป็นหลังศาลาก็เขาจะทำคล้ายๆกันครับผม ที่เห็นเป็นศาลาเล็กนะ เล็กสุดอะ หลังที่3เล็กสุดอะ ก็จะเป็น ที่แกะสลักบนหินไว้ครับชื่อ กษัตริย์ แกะสลักบนหินไว้ เนี่ยครับเป็นแค่ทางเดินแค่นั้นครับผมทางเดินที่ แตกต่าง แต่รูปร่างศาลาเขาก็เหมือนกันครับผม เหมือนกันคล้ายๆกันครับผมแตกต่างกันนิดเดียว ไปครับเดินเข้าไปชมข้างในกันครับผม นี่ไงครับ อันนี้ก็จะ เป็นชื่อครับผมเป็นชื่อ แกะสลักไว้บนหิน ที่หลังเล็กๆนะครับผมนี่ไงครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกครับผมขอโทษขออภัย เป็นชื่อกษัตริย์แต่ก่อนครับผมจารึกไว้บนหินไว้ให้ลูกรุ่นหลังได้ดูครับผม นี่ครับมีสองหลัง เป็นชื่อกษัตริย์ตั้งแต่สมัยก่อนครับ เครื่องโต๊ะบูชาก็ยังเหลืออยู่ครบครับ เป็นแค่นั่งแบบ หามไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ขอโทษขออภัยนะครับ ผมก็รู้ว่าตะแคร่ครับผมแค่ที่ ขึ้นไปนั่งแล้วก็ ใช้คนหามไป อย่างครับผมเห็นในหนังในภาพที่เขาฉายดูนะครับผม เนี่ยครับจะแตกต่างกันไปคนละอย่างคนละแบบกันครับผมเครื่องโต๊ะบูชาอะไรต่างๆ ไปครับไปชมกันต่อครับผม ออกจากหลังที่3มาแล้วก็ไปหลังที่4ครับผม หลังที่4ต้องเดินขึ้นไปอีกครับผม บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายครับถ้าได้เข้ามาในนี้ นี่ไงครับหลังที่4ก็จะมาถึงแล้วครับผม มาถึงหลังที่4แล้วครับก็จะแตกต่างกันอย่างว่านะครับผม แค่แตกต่างกันที่ทางเดิน เป็นแค่ทางเดินเฉยๆครับผม ทางเดิน ด้านข้างด้านนั่นก็เป็นสนามหญ้าสวยงามครับผม แต่ด้านหลังศาลานั่นก็เป็นหลุมฝังนะครับผม หลุมฝังแต่เขาห้ามขึ้นไปครับผม โดยก้าวก่ายบรรพบุรุษ หรือยังไงก็ไม่รู้ไม่ให้เข้าไปเนี่ยเขาจะรอบล้อมด้วยรั้วครับผมด้านหลังศาลาเนี่ยจะเป็น เหมือนกับ เป็นเนินเป็นภูเขาเล็กครับผมจะได้ฝัง บรรพบุรุษไว้ ด้านบนนะครับผม ห้ามขึ้นไป แต่ไม่เป็นไรครับดูแค่ชื่อที่แกะสลักไว้บนหินนี่ก็พอครับผม แล้วก็ดู สัญลักษณ์ ที่ไหว้กันนะครับมีเครื่องโต๊ะเครื่องบูชา ถ้วยชามอะไรทุกอย่างมันก็จะเป็นภาพ ให้ดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ ที่หลังที่4ก็จะเป็น ห้องนอนก็มีห้อง ภาพ หินแกะสลักชื่อไว้ก็มี นี่ไงครับเขาห้ามขึ้นไป เป็นภูเขาอย่างนี้ครับผม แต่แลดูขึ้นข้างบนนั้นมันก็จะเป็นม้าเป็นอะไรเป็นสัญลักษณ์แต่ก่อน ผมก็อยากจะขึ้นไปชมอยู่ครับแต่ก็ห้ามขึ้น นี่ไงครับ แต่ละหลังก็จะเป็น เครื่องไหว้บูชาโต๊ะบูชา ถ้วยอะไรก็ ถ้วยเครื่องบูชาก็เป็นภาพให้ดูเฉยๆแต่เหลือแต่ความทรงจำโต๊ะหมู่บูชาครับผม นี่แหละครับ ข้างในก็สะอาดสะอ้านมากครับผม มีคนเก็บกวาด มีคน รักษาความสะอาดอยู่ทุกหลังครับผม คอยดูแลปัดกวาด สมกับมรดกโลกครับผม สุดยอดสวยงาม สวยงามจริงๆครับ ไปครับเดินย้อนกลับครับผม หลังจากที่หลังที่4แล้วครับผมก็จะเดินย้อนกลับไป นี่ไงครับตั๋ว ที่ ซื้อผ่านเข้ามาครับผม ก็ได้มาถึงจุดแรกแล้วครับผม เดินมาถึงจุดแรกแล้วครับผม
이거 지가.
หลังแรกนะครับเนี่ยมาถึงจุดที่แรกแล้วครับผม ก็ใหญ่กว้างมากๆครับผม เดินจนเหนื่อยนะครับ สองแม่ลูกจะเดินไม่ไหว เหนื่อย นี่ครับ มาถึงหลังแรกกันแล้วครับ หลังจุดเริ่มต้นเลยครับในหลังเนี้ย สำหรับคลิปนี้โอเล่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ โอเล่ขอฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้โอเล่บ้างนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม 안녕하세요.